ในวัยอายุ 66 ปีผมได้ค้นพบความจริงเรื่องลูกชาย 6 คนของผมไม่ใช่ลูกแท้ๆ เด็กทั้ง 6 มี 6 พ่อคนต่างกัน สุดท้ายกิจการที่ผมสร้างมาด้วยความยากลำบากถูกยึดไปหมดแล้ว ยังถูกลูกชาย3 คนกับภรรยาไล่ออกจากบ้านอีก ท่ามกลางฤดูหนาวอันเหน็บหนาวต้องไปนอนใต้สะพานรู้สึกได้เพียงว่าร่างกายยิ่งหนาวจับใจ ดวงตาพร่ามัวแล้วหมดสติไปจนกระทั่งฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ได้ยินเสียงคุ้นเคยดังมาจากนอกบ้าน สุเทพตื่นเร็ว พี่สะใภ้จะแนะนำเจ้าสาวให้เธอ รีบออกไปดูหน้ากันสิวันนี้วันที่ 20 ธันวาคม ของปีนั้นเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตผมได้เกิดใหม่แล้ว วันนี้เธอจะแนะนำให้ผมรู้จักว่าที่ภรรยาชาวรัสเซียคนหนึ่ง ในชนบทสมัยนั้นการแต่งงานกับเมียฝรั่งถือว่าไม่ดี ดังนั้นสุเทพยังไม่ทันลุกจากเตียงก็ปฏิเสธไปแล้ว ต่อมาในปีที่ขาดแคลนอาหารนั้นเขาก็ขนของมีค่าออกมาขายหมด ยอมจ่ายสินสอดก้อนโตเพื่อแต่งกับยูริหมู่บ้านข้างๆ โดยไม่รู้เลยว่าตัวเองถูกสวมเขามาทั้งชีวิต ฟ้าประทานโอกาสให้เริ่มใหม่ครั้งนี้ผมจะเลือกภรรยาฝรั่ง มากันแล้วหรือพี่สะใภ้ในบ้านลุงมีคนนั่งอยู่2 คน คนหนึ่งคือพี่สะใภ้อีกคนเป็นสาวรัสเซียรูปร่างสูงไม่เพียงสวย แต่ขาที่ยาวเรียวทำให้คนตะลึงเคลิ้มฝัน ปีนั้นตาผมคงบอดไปแล้วถึงไม่แต่งกับสาวฝรั่งแสนสวยคนนั้น ทำไมดันไปแต่งกับยูริคนนั้นกันนะ ให้ตายเธอเรียกตั้งนานยังไม่ออกมาอีก พี่แนะนำให้รู้จักนะ เธอชื่อกาตูชามาจากรัสเซีย พูดภาษาจีนได้นิดหน่อย เธอกำลังมองหาคู่ชีวิตพี่ว่าหนูเหมาะกันดี เอาสองคนคุยกันไปก่อน พี่เข้าห้องก่อนนะ หนาวไหม ดื่มน้ำอุ่นสักหน่อยให้ร่างกายอุ่นนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีฉันชื่อกระตุชาผู้ชายนอนด้วยกัน นอนจนผมหงอกขาว นอนด้วยกันจนตายกระตุชาผมเข้าใจความหมายของคุณ แต่พวกเราไม่พูดแบบนั้น เราจะเรียกว่านอนร่วมเตียงนุนหมอนเดียวกันครองคู่จนแก่เฒ่าและร่วมเป็นร่วมตาย ขอโทษค่ะ ภาษาจีนของฉันยังไม่ดี ฉันจะพยายามเรียนรู้ คุณอยากนอนกับฉันไหม อยากนอนด้วยกันจนตายไหมกตุชา จะแต่งกับคุณต้องใช้สินสอดเท่าไหร่ สินสอดคืออาหารอะไรเหรอ อร่อยไหม คุณไม่คุ้นกับธรรมเนียมบ้านเรา งั้นผมจะพูดตามธรรมเนียมฝรั่งให้ฟัง จะบอกคุณนะ รอสักครู่นะ ได้ค่ะ สุเทพวิ่งเข้าครัวคว้าเอาฟางข้าวบาเลมา2-3 เส้น ไม่นานแหวนที่สานจากข้าวบาเลงดงามประณีตก็ทำเสร็จ กลับเข้าห้องรับแขกสุเทพยิ้มเขินให้กตุชาและคุกเข่าข้างหนึ่งกตุชาเธอยอมแต่งงานกับฉันไหม ใบหน้าของกตุชาแดงป่างทันทีดวงตาสีอัมพันคลอไปด้วยน้ำตา ฉันยอมค่ะ สุเทพใส่แหวนข้าวบาเล่ลงบนนิ้วนางของกตุชาอย่างระมัดระวังกำลังจะเอ่ยปากคุยเรื่องจัดงานแต่งงานกับเธอ ไม่คาดคิดว่ากตุชาโผล่เข้ากอดทันที ห้องของคุณอยู่ที่ไหน ฉันอยากนอนกับคุณ ฉันอยากมีลูกให้คุณ เดี๋ยวก่อนน้นเราต้องแต่งงานให้ถูกต้องตามประเพณี จะให้คนอื่นนินทาแบบนี้ไม่ได้ ต้องมีพิธี เชิญญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงมาร่วมเป็นสักขีพยาน เราถึงจะเป็นสามีภรรยากันจริงๆ ที่ผมพูดคุณเข้าใจไหม พี่สะใภ้ครับเรื่องแต่งงานผมเห็นด้วย แต่สื่อสารกับเพื่อนต่างชาตินี่ยากจัง รบกวนพี่ไปอธิบายให้เธอฟังหน่อย เรื่องธรรมเนียมบ้านเรา พ่อของพี่สะใภ้เป็นกรรมกรเหมือง มักพาเธอไปซื้อน้ำตาลที่รัสเซียบ่อยๆ เลยพูดภาษารัสเซียได้บ้าง เธอไปทำธุระของเธอก่อนเถอะ พี่จะคุยกับเธอเอง ขอบคุณครับพี่สะใภ้ผู้หญิงคนนี้ดีมาก ผมชอบจริงๆ สุเทพขอบคุณพี่สะใภ้แล้วกลับห้อง เก็บเครื่องมือแบบง่ายๆ เตรียมจะเข้าป่าไปล่าสัตว์ ในบ้านเหลือแป้งข้าวโพดแค่หนึ่งกว่าจิน พอกินโจกัน3 คนได้ไม่กี่วัน หิมะตกทับเขาจนขาวโพลนเป็นจังหวะดีในการล่าสัตว์ จากนั้นเดินไปทางบ้านลุง ในที่สุดก็ได้พบแม่ชราที่คิดถึงวันคืน ผมจะเข้าป่าแล้ว มาคุยกับแม่สักหน่อยนะ แม่ดีขึ้นหรือยัง ทำไมร้องไห้ล่ะ ปีนี้หิมะตกหนักจริงๆ ถ้าเห็นว่าอันตราย อย่าไปเลยจะดีกว่าไหม ในบ้านยังมีแป้งข้าวโพดเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง พวกเราสี่คนฝืนทนไปสักพักก็ได้ ผมก็แค่คิดถึงแม่เท่านั้นเอง พอเห็นหน้าแม่ก็น้ำตาจะไหล ชาติที่แล้วสุขภาพแม่ไม่ค่อยดี ยิ่งผมเข้าป่าไปล่าสัตว์3 วัน เลยพลาดโอกาสพบแม่เป็นครั้งสุดท้าย พลาดโอกาสได้พบแม่เป็นครั้งสุดท้าย ยังมีถ้อยคำสั่งเสียที่ต้องบอกกล่าว ทุกครั้งที่นึกถึงก็เสียใจไม่รู้จบ เอาแต่ทำเรื่องไร้ประโยชน์ เมื่อคืนก็เอาข้าวมาให้แม่แล้วนี่ ลืมแล้วหรือมองสภาพอ่อนแอของลูกสิ พูดซากเหมือนแม่ลูกเราไม่ได้เจอกันมาหลายสิบปี แม่ครับ ลูก แม่ ไม่ใช่สิ เมื่อกี้แม่พูดว่าอะไร ลูก พี่สะใภ้บ้านเรามี3 คน แม่ แม่เลอะเลือนแล้วหรือ เจ้าเด็กนี่ เอ็งนั่นแหละที่เลอะเลือน สุเทพเอ้ย แม่จะบอกลูกไว้ ทำให้กตุชาเสียใจเด็ดขาด แม่สังเกตดูให้ลูกแล้ว เธอเป็นเด็กผู้หญิงที่ดี แม่ครับ แม่วางใจได้ ผมพอใจกับกตุชามาก ผมได้ฝากพี่สะใภ้ไปคุยเรื่องจัดงานให้แล้ว ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี จะได้ให้แม่อุ้มหลานชายเร็วๆ โอ้ ดี ดีมาก แม่รอวันนี้มานานแล้ว สุเทพเอ้ย ลูกมาถูกจังหวะพอดี แม่จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ครับ แม่ว่ามาเลย ผมกำลังฟังอยู่ แม่ แม่พูดมาสิ ดูท่าทางของลูกสิ พูดซากเหมือนแม่กำลังจะสั่งเสียตาย เอาละไม่พูดละ ไม่พูดแล้วลางไม่ดี แม่ครับ ผมเปล่านะ ผมไม่ได้หมายความอย่างนั้น เอาอย่างนี้ได้ไหม ต่อไปยิ้มให้มากหน่อย ลูกตัวก็สูงใหญ่กำยำอยู่แล้ว หน้าตาก็ดูดุถ้าไม่ยิ้มก็ พอแล้ว เด็กสาวต่างชาติคนนั้น แม่ให้พี่สะใภ้ช่วยหามาให้ลูก แม่ว่า สุขภาพยิ่งวันยิ่งอ่อนแอลง คงอยู่ได้อีกไม่นาน เลยมีบางเรื่องต้องบอกให้ลูกรู้ สุเทพเอ้ย จงจำคำของแม่ไว้ให้ดี ต่อไปลูกกับเด็กคนนั้นได้สร้างครอบครัวกันแล้ว ก็อย่าลืมพี่สะใภ้เป็นอันขาด บ้านเราเป็นฝ่ายมีบุญคุณติดเขา ลูกต้องดูแลพี่สะใภ้ให้ดีๆนะ เรื่องพวกนี้ลูก เข้าใจที่แม่พูดไหม แม่ครับ อย่าพูดแล้ว ผมเข้าใจ ผมเข้าใจทั้งหมด ผมจะทำหน้าที่เสาหลักของบ้านให้ดีแน่นอน แม่หมายถึงพี่ชายของลูกจากไปเร็ว เขาเพิ่งเข้าบ้านมาเป็นสะใภ้พี่ชายลูกก็เสีย ตอนนี้เธอยังเป็นหญิงบริสุทธิ์อยู่ ลูกเอ้ย ต่อไปลูกคุยตกลงกับเด็กคนนั้นให้ดี ถ้าเป็นไปได้ก็ ให้ลูกแต่งกับพี่สะใภ้ด้วยเลย ให้แต่งกับพี่สะใภ้ด้วยหรือครับ แม่แท้แท้จะมาเป็นแม่ซื้อให้ลูกหรือครับ จะเป็นไปได้ยังไงกัน แม่ครับ แม่ ถ้าลูกไม่ยอม แม่คงตายตาไม่หลับ แม่ครับ ผมยอมก็เท่านั้น เรื่องนี้ พี่สะใภ้จะยอมหรือไม่อย่ากังวล คืนนี้แม่จะคุยเรื่องนี้กับเธอเอง ได้ก็เอา ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แม่เองก็ใกล้ตายแล้ว เธอจะมาตำหนิแม่ได้อย่างไรกัน ได้ เชื่อฟังแม่ครับ ผมจะเชื่อฟังแม่ทั้งหมด ก็แค่ดูแลพี่สะใภ้ให้มากหน่อยไม่เป็นไรหรอก โดยทั่วไปแค่ช่วยดูแลกันก็พอแล้ว แต่ถ้าต้องไปดูแลกันถึงบนเตียงด้วยล่ะก็ อย่างนั้นยังจะเรียกว่าคนอยู่ไหม เวลาก็ไม่เช้าแล้ว ทางฝั่งพี่สะใภ้ก็อธิบายทุกอย่างให้กตุชาฟังชัดเจนแล้ว ตอนนั้นผู้หญิงสองคนก็พูดคุยหัวเราะพลางก้าวออกจากบ้านลุง พอได้ยินเสียงที่หน้าประตูก็รีบบอกกับสุเทพ หนูคนนั้นกำลังจะกลับแล้วใช่ไหม รีบออกไปส่งเขาหน่อย อย่าให้คนอื่นว่าเราเสียมารยาทครับผมไปเลย พี่สะใภ้เรียบร้อยหรือยังครับ เรียบร้อยแล้ว เรื่องจัดงานแต่งกตุชาไม่มีข้อโต้แย้งอะไร แต่เธอยังไม่มีที่พัก ตามขนบธรรมเนียมก่อนถึงวันจัดงาน เจ้าบ่าวเจ้าสาวควรหลีกเลี่ยงการพบกันจะดีที่สุด บทสนทนาของทั้งสองคน คุณแม่ในห้องเล็กได้ยินชัดถ้อยชัดคำสะใภ้สองคน ให้เธอมาพักที่บ้านเราก็แล้วกัน สะใภ้ใหญ่ ให้เธอพักห้องเดียวกับลูกไปก่อน ลูกตกลงไหม แม่ จะไม่ตกลงได้อย่างไรล่ะ คุยกันอีก2-3 คำ เรื่องแต่งของสุเทพกับปตุชาติถือว่าเป็นอันตกลงแล้ว แค่รอให้เขากลับมาจากขึ้นเขาล่าสัตว์คราวนี้ ทั้งสองก็จะจัดพิธีแต่งงาน งานแต่งตัดสินแน่นอนแล้ว สุเทพมองดูเวลา ก็ไม่เช้าแล้วต้องเข้าป่าเสียที เดี๋ยวก่อน มีอะไรหรือ ขอจูบลา แบบนี้ไม่ดีหรอก พวกเรายังกลับมาไวนะ ฉันจะรออยู่ที่บ้าน กลับเข้าไปเถอะ ไม่ต้องมาส่งแล้ว อากาศหนาวมาก ไม่คิดว่าล่าสัตว์ครั้งนี้ของเขาเกือบได้ไปแล้วไม่กลับ พอเข้าป่าได้ไม่นาน เขาก็พลาดล้มลง พอลุกขึ้นมา แผงควบคุมก็โผล่ขึ้นต่อหน้า ฮ่าฮ่านี่คือแหกระบบกลับมาแล้วเหรอ แปลกจริง ชาติที่แล้วฉันอยู่ถึง66 ปี ชาตินี้ทำไมกลายเป็น26 ปี ผลข้างเคียงของการเกิดใหม่คืออายุสั้นงั้นหรือเพราะจะแต่งกับสาวตะวันตกถึงทำให้อายุสั้น ช่างมันเถอะ เดี๋ยวหาวิธีอื่นเพื่อต่ออายุก็ได้ สุเทพก็เดินทางถึงป่าลึกในเขา ป่าแห่งนี้เรียกว่าป่าผีสิง เป็นพื้นที่อันตรายที่สุดแถบนี้ แทบไม่มีใครกล้าเสี่ยงมาล่าสัตว์ที่นี่ ชาติที่แล้วเคยได้ยินคนพูดถึงถ้ำหมี ถ้าไม่ผิดพลาด คงอยู่แถวนี้ ขอแค่หาโพรงหมีเจอ ครอบครัวก็อยู่สบายได้อย่างน้อย1 เดือน ที่เรียกว่าโพรงหมี ก็คือถ้ำจำศีลของหมีดำตัวหนึ่ง หน้าหนาวหมีดำแทบไม่ออกหาอาหาร ส่วนใหญ่จะขังตัวเองอยู่ในถ้ำเพื่อจำศีล ไม่นาน เขาก็เห็นต้นไม้ใหญ่ด้านขวาที่ต้องใช้หลายคนโอบสะดุดตาสุเทพ ลำต้นช่วงหนึ่งสูงมาก ถูกหิมะสีขาวปกคลุม จนกลายเป็นกองหิมะ บนกองหิมะนั้น มีโพรงดำขนาดเท่าศีรษะคนโพรงดำบนกองหิมะนั่น เกิดจากลมหายใจของหมีดำพ่นออกมา บ้าเอ๋ยในที่สุดก็เจอเจ้าจนได้ ตอนที่หมีดำกำลังนอน เป็นช่วงลาง่ายที่สุด ถ้ามันตื่นจะรับมือยากมาก ทันทีที่สุเทพก้าวเข้าโพรงในต้นไม้ใหญ่ เตรียมจะแอบเจาะกองหิมะ เสียงคำรามของหมีดังขึ้นกระทันหันสวยแล้ว นี่มันสถานการณ์อะไรหมีดำที่กำลังจำศีลตัวนี้ทำไมจู่ๆถึงตื่นล่ะ พอได้ยินเสียงคำรามของตัวอื่น ก็เข้าใจทันที นี่คือรังของหมีดำ ในมือมีแค่คันธนูอย่างดี ยังบังอาจมาล่าหมีดำตัวคนเดียว ยังไม่พูดถึงว่าอาจยิงพลาด พริบตาเดียวกลับถูกหมีดำ3ตัวล้อมไว้ ตัวผู้ที่ใกล้ที่สุด หนักราว 800 ถึง 900 กิโลกรัม มือที่ถือธนูสั่นเล็กน้อย นึกว่าตัวเองคงตายที่นี่แน่ ทันใดนั้น เสียงของระบบดังขึ้นในหัว ติ้งตรวจพบการเผชิญฝูงหมีดำ มอบรางวัลอัปเดตทักษะธนู โอ้ ไม่ใช่แค่พลังรบเพิ่มขึ้น ความชำนาญธนูหน้าไม้ก็สูงขึ้นด้วย อายุขัยยังเพิ่มอีก4 ปี สุเทพจ้องหมีผู้ที่กำลังพุ่งเข้ามา ดีดสายปล่อยลูกศรพุ่งออกด้วยเสียงฟึบปักเข้าลำตัวมันอย่างแม่นยำ แต่มันไม่ล้มลงทันที ยังคงพุ่งตรงมาหาสุเทพ สุเทพไม่ลังเล ง้างธนูใส่ลูกศรอีกดอก ปล่อยดอกที่สองพุ่งเล็งคอของมัน ลูกศรทะลุลำคอหมีผู้อย่างจัง มันล้มคว่ำลงกับพื้นหิมะ ตอนนี้อีกสองตัวยังกรูกันเข้ามาใกล้ พอเห็นพวกพ้องล้มลงบนหิมะ ตัวสุดท้ายคำรามลั่น แล้วหันหลังเผ่นหนี ไม่ลังเลแม้แต่น้อย เว้นจริง ตัวที่แข็งแกร่งที่สุดกลับหนีไว้เสียด้วย แม้แต่ล้างแค้นให้พวกพ้องก็ไม่ทำ ติ้ง ล่าสังหารหมีดำได้2 ตัว ระบบอัปเกรด มอบรางวัลที่ดินดำ2หมู่ มอบรางวัลเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์1เม็ด มอบรางวัลชุดทักษะการต่อสู้1ชุด สุเทพพบว่าหลังจากล่าหมีดำได้2ตัว อายุขัยของเขาเพิ่มขึ้นอีก2 ปี ทุกอย่างทำให้ฉันสับสนมาก อายุขัยของผมก็จะเพิ่มขึ้นไม่หยุด ความชำนาญก็เพิ่มขึ้น ระบบเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์เม็ดนี้มีสรรพคุณอะไร เทพโอสถสามารถรักษาได้ทุกโรค สามารถฟื้นฟูกระดูกเนื้อคนได้ เพียงเม็ดเดียวก็หายทันที อะไรนะดีเกินไปแล้ว มีเทพโอสถนี้แล้ว โรคของแม่ก็มีหวังรักษาได้ จะไม่จากผมไปอีก จากนั้นสุเทพก็เริ่มจัดการชำแหละหมีดำ2ตัวนั้น ไม่นานหนังก็ถูกลอกออก ดีหมีอันล้ำค่าก็ถูกรวบรวมไว้แล้ว ส่วนที่กินได้ เขาเก็บใส่มิติพกพาของตนทั้งหมด ขณะนั้นหมาป่าป่า3ตัวได้กลิ่นคาวเลือดก็มา โชคดีจริงๆ เจอหมาป่าโง่3ตัวอีกแล้ว สุเทพจัดการเก็บซากหมาป่าทั้ง3แล้วมุ่งกลับบ้าน พี่สะใภ้ผมกลับมาแล้ว สุเทพทำไมกลับไวจัง พี่สะใภ้โชคดีนะครับ พอล่าได้ก็รีบกลับทันที เธอไม่ได้เจ็บตรงไหนใช่ไหม ไม่ครับผมสบายดี พี่สะใภ้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ความเป็นห่วงของพี่สะใภ้ทำให้เขาซึ้งใจ น้ำตาคลอที่หางตาทันที ชาติที่แล้วก็ถูกนางเมียเก่านั้นทำให้ผมเจ็บช้ำน้ำใจจนตายชาตินี้ ไม่ว่าจะยังไง ผมต้องทำให้แม่กับพี่สะใภ้ได้มีชีวิตที่มีความสุข พี่สะใภ้ดูสิว่าผมล่าอะไรมาได้ ผมล่าหมาป่าป่าได้3ตัว เธอไม่บาดเจ็บจริงๆเหรอ พี่สะใภ้ผมไม่เป็นอะไรจริงๆ ไม่ต้องกังวลนะคะ ดูสิเสื้อผ้าผมยังไม่ขาดเลย ไม่เจ็บก็ดีแล้ว ไม่เจ็บก็ดีแล้ว ไป เข้าไปในบ้านเร็ว หนาวจะตายอยู่แล้ว สุเทพในที่สุดคุณก็กลับมา ทำเอาฉันเป็นห่วงแทบแย่ ผมไม่เป็นไรหรอก เมื่อเห็นกตุชาผู้สวยงาม สุเทพยิ้มเขินต่อ ไม่คาดคิดว่าสาวต่างชาติแสนสวยคนนี้จะเอาใจใส่คนอื่นด้วย นี่คือหมาใหญ่3ตัวเหรอ นี่ไม่ใช่หมาใหญ่ นี่คือหมาป่าหมาป่า ใช่ สำเนียงจีนกระท่อนกระแท่นของกตุชา สุเทพก็ชินแล้ว ขณะนั้นเสียงของแม่ชลาดังมาจากในบ้าน สุเทพเอ้ย กลับมาแล้วหรือ แม่ครับ ตอนนี้แม่รู้สึกยังไงบ้าง แม่ไม่เป็นไร แม่ครับ ผมมีเม็ดยาเม็ดหนึ่ง แม่กินแล้วจะหายดีทันที ได้ แม่จะกิน แม่เขาไม่ถามอะไรมาก แม้เธอจะไม่คิดว่าเม็ดยาเดียวจะทำให้หายได้ แต่นี่คือความตั้งใจของลูกชาย นางไม่อยากทำลายความกตัญญูของลูก แม่ครับ แม่พักหลับอีกสักหน่อยนะ ตื่นแล้วเราค่อยกินเนื้อกัน รอให้แม่ชราหน่ออ้นหลับตื่นขึ้นมา เทพโอสถนี่นาจะออกฤทธิ์แล้ว ได้ ออกจากห้องของแม่ ไปที่ครัว สุเทพเริ่มจัดการชำแหละหมาป่าทั้งสาม พี่สะใภ้เดี๋ยวผมจะฟอกหนังหมาป่าสามผืนนี้ทำเป็นเบาะสามผืนให้แม่เรา พี่กับกระตุชาคนละผืน ได้ เห็นสุเทพลอกหนังหมาป่าอย่างคล่องแคล่ว พี่สะใภ้ก็ยิ้มพยักหน้า ในดวงตามีแววแห่งความสุข ไม่นานหนังหมาป่าสามผืนถูกลอกออกอย่างสมบูรณ์ ส่วนเนื้อบางส่วนใส่หม้อตุน ส่วนที่เหลือสุเทพฝังไว้ใต้หิมะ เตรียมไว้ทำงานเลี้ยงแต่งกับประตูชาในอีกไม่กี่วัน พี่สะใภ้พรุ่งนี้ผมต้องลงอำเภอสักเที่ยว ไปซื้อของสำหรับงานแต่งกลับมา แต่บ้านเรามีแค่ไม่กี่เหรียญนี่เท่านั้น พูดจบ พี่สะใภ้ก็หยิบเหรียญเงิน3เหรียญสุดท้ายของบ้านออกจากกระเป๋า ยื่นให้ เธอรู้ว่าเงินไม่กี่เหรียญนี้ไม่พอใช้ แต่ในบ้านก็ไม่มีเงินเหลือจริงๆ ฉันก็มีอยู่2เหรียญ ฮ่าฮ่าฮ่าเรื่องเงิน2คนไม่ต้องห่วง ผมมีวิธี เก็บเงินของพวกพี่ไว้เถอะ สุเทพ เธอมีวิธีจริงเหรอ พี่สะใภ้วางใจเถอะ สุเทพ เราอย่าทำเรื่องผิดกฎหมายเด็ดขาดนะ พี่สะใภ้บอกตามตรง ผมยังล่าหมีดำได้อีกตัว ดีนี้ ผมนำกลับมาแล้ว อีกไม่กี่วันจะเอาเนื้อหมีมาด้วย เพื่อไม่ให้พี่เป็นห่วง สุเทพเล่าเรื่องล่าหมีดำให้เธอฟัง แต่ปิดบังเรื่องที่ตนมีมิติระบบ สุเทพ เธอล่าหมีดำได้จริงเหรอ พอเห็นแม่ชราลงจากเตียงเดินได้ สุเทพกับพี่สะใภ้ก็ยืนตะลึงมอง อยู่พักใหญ่กว่าจะตั้งสติได้ แม่ แม่ลุกจากเตียงได้แล้วหรือ โรคของแม่หายแล้วหรือ โรคของแม่หายหมดแล้ว แม้แต่เขาเองก็ไม่คาดคิดว่าเม็ดยาเล็กกับที่ลูกชายให้กิน จะวิเศษถึงเพียงนี้ ความเจ็บปวดทั่วร่างกายหายไป แม่ แม่เล่าให้ฟังหน่อย ทำไมโรคของแม่ถึงหายหมดฉับพลัน ฮ่าฮ่าฮ่าเมื่อกี้สุเทพให้แม่กินยาไปเม็ดหนึ่ง โรคของแม่ก็หายแล้ว เม็ดยานั่นช่างเป็นเทพโอสถจริงๆ สุเทพได้ยาวิเศษแบบนั้นมาจากไหนกัน ฮ่าฮ่าต่อ พี่สะใภ้ถ้าผมบอกว่าเป็นของสวรรค์ประทานเชื่อไหม เห็นท่าทีของสุเทพแล้วรู้ว่าเขามีเรื่องพูดยาก จึงไม่ซักต่อ ตอนนั้นกลิ่นหอมของหม้อตุนจากหม้อใหญ่ก็ลอยออกมา เนื้อตุนหอมเหลือเกิน ฮ่าฮ่าฮ่าหอมจัง หอมมาก หอมจริงๆ บ้านนี้ไม่ได้กินเนื้อมานานมากแล้ว ปกติได้กินแค่โจ๊กชามเดียวต่อวันก็นับว่าดี แม่ครับ พี่สะใภ้กตุชา เดี๋ยวผมจะลงมือโชว์ฝีมือ ให้ทุกคนได้ชิมฝีมือผม ระบบมอบความทรงจำสูตรอาหารตรงเต่าให้ผมแล้ว จะทำให้ทุกคนประหลาดใจเล็กๆ ผู้คนล้วนยากจนถึงขั้นต้องกินผักป่าทุกวัน แต่บ้านเขากลับได้กินเนื้อเกือบทุกมื้อ อร่อย อร่อย ข้าวกับหมูสามชั้นผัดร้อนนั่นแบบนี้ ผู้หญิงรัสเซียคนหนึ่งกินได้5 ชามใหญ่ อิ่มหรือยัง อีก2 ชามก็พอ แท้จริงแล้วชายหนุ่มที่เข้าป่าล่าได้หมาป่า3 ตัวกลับถึงบ้าน เอา1 ตัวมาทำเมนูผัดเนื้อหมาป่า อีกจานเป็นลำไส้ผัด อีกจานหัวใจหมาป่าผัดเผ็ด และอีกจานตับหมาป่าผัด พอทำครบ4อย่างไม่เพียงได้คำชมจากแม่ชลาและพี่สะใภ้ยังทำให้สาวรัสเซียคนนี้ซัดไป5 ชาม ทั่วบ้านอบอวลด้วยกลิ่นเนื้อหอมมอโซยล่อเพื่อนบ้านให้มาดู เหมือนฉันได้กลิ่นเนื้อเลยนะ ฉันก็เหมือนได้กลิ่นเนื้อเหมือนกัน บ้านไหนกำลังกินเนื้อกันเนี่ย คงเป็นบ้านของสุเทพนั่นแหละ ได้ยินว่าเมื่อวานเขาเข้าป่าไปล่าสัตว์ ส้มจี๊ดพอออกจากบ้านก็เห็นหนังหมาป่า3 ผืนที่สุเทพวางไว้ ไอ้หนุ่มนี่รวยแล้วสิ คนเดียวล่าหมาป่าได้ตั้ง3 ตัว เมียจ๋าให้เงินฉันหน่อย จะไปหาซื้อเนื้อจากสุเทพสักหน่อย กลิ่นเนื้อนี่หอมจริงๆ ได้เลย เขากับสุเทพเป็นเพื่อนซีสองบ้านก็สนิทกันมาก เขาคิดว่าสุเทพคงขายเนื้อหมาป่าให้สักชิ้น สุเทพนายกลับจากล่าแล้วเหรอ จมูกนายไวเหมือนหมาเลยนะ อยู่บ้านยังได้กลิ่นเนื้อเลย ฮ่า เพื่อนเอ้ยจะเกรงใจทำไม ยืนทำอะไรอยู่นั่งลงมากินสิ มานั่งกินด้วยกันเลย ถูกต้อง มานั่งกินด้วยกันเถอะ ไม่ดีกว่า ฉันไม่กิน สุเทพนายขายเนื้อให้ฉันหน่อยได้ไหม เกรงใจอะไรกันก่อน กินก่อนเถอะ เนื้อเตรียมไว้ให้แล้วกะจะกินเสร็จแล้วค่อยยกไปให้ พี่สะใภ้ไปเรียกพี่สะใภ้ส้มจิตมาด้วยสิ บอกให้เธอมากินด้วยกัน ไม่นาน ส้มจีดก็มาถึง สองครอบครัวนั่งกินด้วยกันอย่างครึกครื้น ตอนกลับสุเทพยกเนื้อมาป่าชิ้นโตให้ ยังมีโครงกระดูกหมาป่านิดหน่อย พวกเขาคะยั้นคะยอจะยื่นเงินให้ แต่ถูกสุเทพดันกลับ สุเทพ เธอเข้าป่าไป1 วัน 1 คืนยังไม่ได้นอน วันนี้อย่าไปอำเภอเลย อยู่บ้านนอนพักซะ พรุ่งนี้ค่อยไป ได้ครับ ผมเชื่อพี่สะใภ้พรุ่งนี้จะไปอำเภอ สุเทพ ฉันอยากนอนกับคุณ ตอนนี้ยังไม่ได้หรอก ต้องจัดงานแต่งให้เรียบร้อยก่อน ใช่แล้วเราใกล้จะจัดงานแต่งงานกันแล้ว ต้องไปแจ้งนายบ้านอีก แทนคำกล่าวสวัสดีก็แล้วกัน ถือว่าไปเยี่ยมคารวะด้วย ควรไปสักคน ไม่นาน สุเทพก็ห่อคาหมาป่าหนึ่งชิ้น ไปบ้านเลขาธิการ สุเทพ ไปลากกลับมาแล้วหรือ ครับ ผมนำขาหมาป่ามาฝากครับ ลิ้มลองดูครับ เจ้าเด็กนี่มานี่คงไม่ได้แค่มาให้เนื้อหรอกใช่ไหม แน่ลาต้องมีเรื่องจะขอ ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรก็ไม่รอดสายตาลุงจริงๆ คืออย่างนี้ครับ อีกไม่กี่วันผมจะแต่งงาน อย่างแรกอยากเชิญลุงมาเป็นประธานงาน อย่างที่สองมาเรียนให้ทราบ รอบนี้ล่าได้หมาป่า3ตัวเอาไว้จัดงาน เรื่องดีนี่ ไม่มีใครทำให้ลำบากหรอก เตรียมงานได้อย่างสบายใจ ขอบคุณครับลุง ถึงวันงานลุงต้องดื่มกับผมหลายจอกนะอ๋อกับสาวคนนั้น ชื่อยูริใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่าลุงเดาผิดแล้ว เจ้าสาวของผมไม่ใช่ยูริอ๋อไม่ใช่ยูริเหรอ ก่อนหน้านี้เธอไม่ยืนการว่าจะไม่แต่งกับคนอื่นหรือไง เจ้าสาวของผมเป็นสาวรัสเซีย ทำไมถึงไม่แต่งกับยูริล่ะ เชื่อว่าลุงคงเดาเหตุผลได้ อะไรนะสาวรัสเซีย แน่ใจจะรับภรรยาต่างชาติจริงหรือ เรื่องนี้อาจมีผลเสียกับเธอนะ ได้ยินว่าเจ้านี่จะเอาสาวรัสเซียมาเป็นเมีย ทำเอาเลขาชิดบ้านประหลาดใจสุดๆ ปี 79ความสัมพันธ์จีนโซเวียตเพิ่งดีขึ้นเล็กน้อย แต่ก็ยังมีความขัดแย้งอยู่ เธอต้องคิดให้รอบคอบ ลุงผมตัดสินใจแล้ว จะไม่เปลี่ยน เอาเถอะถ้าไม่เสียใจภายหลัง ลุงจะเป็นประธานให้ ขอบคุณครับลุง งั้นผมไปก่อนเดียว เรื่องที่ให้ลุงจัดการเมื่อวันก่อนเสร็จแล้ว จริงหรือ ลุงได้ใบอนุญาตใช้ปืนเรียบร้อยแล้วหรือ ต่อไปขึ้นเขาล่าสัตว์ ก็พกปืนได้อย่างถูกต้อง ขอบคุณครับลุง ต่อไปบ้านลุงผมรับรองเนื้อไม่ขาดรับไว้เถอะ ติงโฮดเปิดใช้งาน skill ได้รับความทรงจำ ชำนาญอาวุธปืนระดับต้นค่า status ในแผนระบบ มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว สุเทพรู้ว่าต่อไปตราบใดที่ตนยังฝึกฝน skill ไม่หยุดและเรียนรู้ความทรงจำใหม่ๆ ค่า status ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขาขอบคุณเลขาอีกครั้ง ก่อนจะอารมณ์ดีเดินจากไป แต่ทันทีที่กำลังอารมณ์ดีเดินกลับบ้าน เสียงที่น่ารำคาญก็ดังขึ้นมา สุเทพได้ยินว่ามึงล่าหมาป่าได้3ตัว กูสั่งให้มึงเอาเนื้อไปส่งที่ทีมผิดเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องมองก็รู้ว่าเสียงไอ้ลูกเต่า ไอ้ลูกเต่าเป็นลูกชายหัวหน้าทีมผิดหมู่บ้าน วันนนก็อาศัยบารมีพ่อ ยืมเสียครูหมู่บ้าน อาศัยอำนาจรังแกคน ก่อนหน้านี้สุเทพถูกมันรังแกไม่น้อย แต่เพราะแม่ชลา กับพี่สะใภ้เขาทนกล้ำกลืนมาตลอด แต่ตอนนี้เขามีระบบแล้ว จะไม่ทนอีก โอ้ ที่แท้ก็แกเองเหรอ มึงนั่นแหละวิ ทั้งบ้านมึงก็วิกันหมด โธ่ ของขึ้นอะไรนะ หรือว่ากูพูดแทงใจดำ หรือมึงเป็นนกเขาไม่ขันจริง มะ มึงนั่นแหละนกเขาไม่ขัน สุเทพ วันนี้กูจะเล่นงานมึงให้ได้ เห็นพุ่งเข้ามา สุเทพหลบเบาๆ แล้วเสยขาเตะ โดนก้นเต็มๆ ทีเดียวหน้าทิ่ม ตอนนี้ชาวบ้านแถวนั้นได้ยินเสียง ต่างวิ่งมามุงดู โอ้สองหนุ่มนี่ปะทะกันอีกแล้ว วันนี้สุเทพใจกล้าจริง กล้าตอบโต้ด้วย ใช่ แต่ก่อนโดนไอ้ลูกเต่าด่าและตบตี ยังไม่กล้าตอบโต้เลย วันนี้ต่างออกไป จะตอบโต้แล้วไง สุดท้ายก็เสียเปรียบอยู่ดี ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งยืนไม่ไกล ทั้งมุงดูทั้งวิจารณ์ ไอ้ลูกเต่าลุกจากพื้นพุ่งเข้าใส่สุเทพอีกครั้ง ไอ้ลูกเต่าลุกขึ้นมาจากพื้น แล้วก็พุ่งเข้าใส่สุเทพอย่างดุดันอีกครั้ง มึงมันไอ้คนเสื่อมสมรรถภาพ ก็เพราะกูพูดแทงใจดำใช่ไหมล่ะ มึงเสื่อมสมรรถภาพแต่ไม่ให้คนอื่นพูดถึงหรือไง หรือว่าไอ้เด็กนี่นกเขาไม่ขันจริงเหรอ ผู้หญิงบ้านไหนจะยอมแต่งกับมันกันล่ะ อยู่กับมันคงลำบากแย่เลย ถึงว่าอายุตั้ง22แล้ว ทำไมถึงยังไม่แต่งงานอีกล่ะ ที่แท้ก็เพราะเสื่อมสมรรถภาพนี้เอง ได้ยินว่ารักษาโรคนี้ยากมาก เสียเงินไปก็ใช่ว่าจะรักษาได้ เฮ้อ แล้วนายรู้ได้ยังไง ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งได้ยินคำพูดของสุเทพ ก็เริ่มซุบซิบนินทากันอีกแล้ว เรื่องนี้ทำให้อับอายจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหน ตอนนี้อยากจะหารูสักรูมุดดินหนีเสียจริงๆ อาการเสื่อมสมรรถภาพของเขาเป็นความลับของตระกูล ครอบครัวก็หาทางรักษาให้เขาเหมือนกัน เพียงแต่เสียเงินไปไม่น้อยแต่ก็ไม่มีผลอะไรเลย ไม่คิดว่าความลับที่น่าอายของเขาแบบนี้ จะถูกสุเทพพูดแฉออกมาวันนี้ ไอ้สารเลว มึงรอดูเลยก็แล้วกัน สักวันมึงต้องได้รับทุกข์ทรมาน พูดจบแล้วก็วิ่งหนีไปไกล เขาไม่มีหน้าจะอยู่ตรงนั้นต่อจริงๆ สายตาของชาวบ้านทำให้เขารู้สึกอับอายเป็นอย่างมาก สุเทพทำได้ดีมาก ผู้ชายก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ ไม่งั้นจะไปมีเมียได้ยังไงกัน ใช่ ต่อไปต้องเข้มแข็งหน่อย จะไม่มีใครกล้ามารังแกบ้านของแกอีก ถูกต้อง พวกเราไม่ไปรังแกคนอื่นก่อน แต่ก็จะไม่ยอมให้ใครมารังแกเราเหมือนกัน พอแล้ว ทุกคนแยกย้ายกลับบ้านเถอะ ลูกต้องระวังเผื่อมันมาตามรังควานอีกนะ ไม่ต้องห่วงหรอกลุงลี ผมรู้แล้วครับ พอกลับถึงบ้านสุเทพค้นของไปมาแล้วก็เจอเมล็ดแตงกวาอยู่เล็กน้อย เมล็ดมะเขือเทศถั่วฝักยาวและมะเขือยาว ส่วนเมล็ดพืชไร่นาอื่นหล่นในบ้านแทบไม่มีเลย กลางฤดูหนาวจะไปหาเมล็ดพันธุ์มาทำไมกัน ฉันบอกแม่ไม่ได้หรอกว่า ตัวเองมีมิติพกพาอยู่ ที่ปลูกผักได้ทุกเวลาและยังปลูกพืชไร่ต่างๆได้อีก แม่จ๋าแม่ไม่ต้องห่วงนะ หนูหาเมล็ดพันธุ์เพราะมีเรื่องที่จำเป็นจริงๆไม่มีทางเลือกอย่างอื่นแล้ว สุเทพทำได้แค่พูดกลบเกลื่อนแบบนั้นแล้วก็หันหลังออกจากบ้านไป มุ่งไปบ้านข้างๆ บ้านพี่มีเมล็ดข้าวโพดกับข้าวสาลีไหม ขอแบ่งให้ฉันหน่อยสิ นี่เอาไปสิ มีแค่นี้เองนะ เมล็ดข้าวสาลีกับข้าวโพดรวมกันยังไม่ถึงครึ่งกิโลด้วยซ้ำ ขอบคุณพี่นะ ฉันไปก่อนนะ ได้เมล็ดข้าวโพดกับข้าวสาลีมาแล้ว สุเทพก็กลับเข้าห้องของตัวเอง ปิดประตูห้องแล้วรีบเข้าไปในมิติพกพาทันที เขาต้องรีบเพาะเมล็ดพวกนี้ให้หมด ระบบ ผักพวกนี้ต้องใช้เวลาปลูกนานเท่าไหร่ถึงจะเก็บเกี่ยวได้ มิตินี้มีฟังก์ชันเร่งเวลา 12 ชั่วโมงก็เก็บเกี่ยวได้แล้ว